สวัสดีครับ คนปลายซอยโดยเปลวสีเงินนะครับวันนี้ตรงกับวัน พุธที่สามเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็สามารถหาอ่านได้ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์และก็ทางเว็บไซต์ วันนี้คุณเปลว พูดถึงเรื่องของผู้ที่มีความเหมาะสมจะมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนต่อไป จะมีใครบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็เปรียบเทียบแล้วก็ตั้งคำถามไปถึงพรรคเพื่อไทยตั้งคำถามไปถึงทักษิณชินวัตรตั้งคำถามไปถึงแพทองธารชินวัตรหรืออุ๊งอิ๊ง ว่าเหมาะสมหรือควรหรือไม่อย่างไร หัวข้อเป็นอย่างนี้ครับ ตัวเลือกนายกรัฐมนตรี เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ คุณเปลวบอกว่าบ้านเมืองเนี่ยหลังจากที่พลเอกประยุทธ์เข้าควบคุมอำนาจประเทศเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ เรื่อยมาห้าปีหกปี มันจะมีคำถามอยู่คำถามหนึ่งที่มีคำตอบอยู่ในตัว คำถามนี้ เขาถามกันว่าถ้าไม่เอาพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยแล้วจะเอาใครเป็นล่ะครับ ปรากฏว่าคำตอบคือทุกคนเนี่ยเงียบกริบเลย แต่ถ้าเกิดมีเครื่องดักจับภาษาหัวใจของแต่ละคนได้เนี่ย ทั้งคนเห็นด้วยและคนที่ไม่เห็นด้วยสามารถถอดรหัสภาษาหัวใจออกมาได้ตรงกันว่าเออ จริงว่ะ นะครับถึงวันนี้เนี่ยนะครับปรากฏว่าเมื่อนายกรัฐมนตรีประยุทธ์บริหารประเทศด้วยอำนาจทั้งเหนือรัฐธรรมนูญและก็ในรัฐธรรมนูญรวมกันนี่ก็ใกล้จะแปดปีเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับช่วงสี่ปีหลังจากนี้เนี่ย มีตัวละครการเมือง ที่ได้โชว์บทบาทการแสดงให้เห็นถึงฝีมือและก็ศักยภาพทางการบริหารหลายต่อหลายพรรคด้วยกันทั้งฝ่ายรัฐบาลและก็ฝ่ายค้านนะครับ เพราะฉะนั้นท่านนำเอาคำถามเดิมมาถามใหม่อีกครั้งหนึ่งว่าตอนนี้มีใครบ้างที่โดดเด่นเข้าตาและน่าจะเป็นตัวเลือกในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้บ้างไหมนอกเหนือจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ถ้าเป็นคำถามนี้นะครับในสายตาผมเนี่ยหมายถึงคุณเปลวเนี่ยนะครับในสายตาผมเนี่ยขอตอบเลยครับว่ามีครับมี แล้วก็มีหลายคนด้วยนะครับ หลายคนทีเดียวครับที่ชื่อที่ชั้นที่คุณสมบัติที่ประวัติที่ผลงานและก็ที่วุฒิภาวะเนี่ยถึงระดับที่จะเป็นผู้นำในการบริหารประเทศได้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณอนุทินชาญวีรกูล คุณอเนกเหล่าธรรมทัศน์อย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ล่าสุดนี่เห็นข่าวบอกว่าวันนี้แหละครับวันที่สามสิงหาคมเนี่ย จะมีการประชุมพรรคการเมืองอยู่พรรคหนึ่งแล้วก็จะเลือกหัวหน้าพรรคขึ้นมาเพราะฉะนั้นอีกคนหนึ่งที่เหมาะสม และมีสิทธิ์ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปได้ก็คือคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคในนามของพรรครวมไทยสร้างชาตินั่นแหละครับ คุณเปลวบอกว่าที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับผมไม่ได้หมายถึงว่าพรรคของคุณอนุทินพรรคของคุณอเนกและก็พรรคของคุณพีรพันธ์ ในการเลือกตั้งพรรคเหล่านี้เนี่ยเขาจะมีผู้สมัครได้รับเลือกเป็นสสมากที่สุดจนกระทั่งได้เป็นนายกรัฐมนตรีผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะครับแต่ผมหมายถึงว่าแต่ละท่านที่กล่าวถึงเนี่ยจากการทำหน้าที่ในตำแหน่งหน้าที่การงานบ่งบอกว่ามีภาวะผู้นำในตัวเนี่ยสูงถึงระดับที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีเท่านั้นเอง คือสูงทั้งทางการเมืองสูงทั้งการบริหารสูงทั้งวิสัยทัศน์สูงทั้งการตัดสินใจทั้งความกล้าที่จะเผชิญและก็พร้อมที่จะชนไม่แพ้กับพลเอกประยุทธ์นั่นแหละครับ เอาเป็นว่าประชาชนเนี่ยอุ่นใจได้กันแล้วกันนะครับว่าเมื่อ ใครคนใดคนหนึ่งเหล่านี้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีนำพาประเทศแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะเหมือนกับมีบั้นท้ายเท้ายัดปากไอ้พวกที่ชอบพูดบอกว่าผู้นำโง่จะพาพวกเราไปตายกันหมดนั่นแหละครับเอาไปยัดปากไอ้พวกนี้เสียมันจะได้เงียบเสียงลงบ้างแล้วก็พูดไม่ออกนะครับก็ถือได้ว่าเป็น นิมิตที่ดีของประเทศไทยเราที่การเมืองระบบการเลือกตั้งเนี่ยมันมีตัวเลือกให้ประชาชนเนี่ยได้เลือกมากขึ้น ไม่เหมือนกับสมัยก่อนๆครับมักจะตายอยู่กับคำพูดที่ว่าไม่เห็นมีใครสักคนเหมาะที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ เราก็มักจะตายอยู่กับคำคำนี้เนี่ยแหละครับ เอาละครับ คุยกันมาถึงตอนนี้แล้วก็อาจจะมีคนถามแย้งเหมือนกันว่าอ้าวแล้วอีกคนหนึ่งล่ะ อีกคนหนึ่งที่ว่านี่ใครอุ๊งอิ๊งไงครับ หัวหน้าครอบครัวใหญ่ ไม่มีแววจะเป็นนายกรัฐมนตรี ขึ้นที่วงหางวงหัวบ้างเลยเชียวเหรอครับอคติมากไปหรือเปล่า เขาแลนสไลด์ขึ้นมาเนี่ยเปลวเนี่ยจะกลายเป็นหมานอกคอกเอานะครับ เอาอย่างนี้กันแล้วกันคุณเปลวบอกว่าผมไม่เป็นหรอกครับหมาเพราะว่าตอนเป็นเด็กวัดเนี่ยผมก็นอนซุกกับหมาบนศาลาวัดจนจำกลิ่นกันได้ถึงทุกวันนี้แล้วนะครับและอีกอย่างหนึ่งหมารุ่นผมเนี่ยมันตายไปหมดแล้วครับ เหลือผมอยู่คนเดียวเท่านั้นแหละครับที่เป็นคนไอ้ครั้นจะให้ไปเป็นหมาอีกแล้วผมจะไปหาเพื่อนหมาหมาได้ที่ไหนล่ะครับไม่มีครับ เห็นมีอยู่หมาเดียวเท่านั้นก็คือคุณหมาแก่นี่แหละครับแต่ว่าเขาโด่งดัง แล้วก็ได้ยินแต่ชื่อเสียงผมก็เป็นแฟนรายการเขาชนิดติดหนึบเหมือนกันนะครับขืนไปเป็นหมาก็จะว่าผมเนี่ยไปเลียหมาดังเข้าไปอีกเอาอย่างนี้แล้วกันเป็นเปลวอย่างเงี้ยดีแล้วนะครับทางใต้เนี่ยเขาเรียกว่าป่าช้า ป่าช้าคือเผาหมดแหละครับทั้งคนดีทั้งผีเลวเผาให้หมดเลยตัวเองก็เผาครับแต่ว่าในความเป็นเปลวป่าช้านี่แหละครับมันเลยเผาตัวเองไม่ไหม้ก็แค่นั้นเองนะครับ เอาละครับจริงๆไม่ได้ดูหยามหมิ่นไม่ได้ดูแคลนอุ๊งอิ๊งซึ่งเป็นตัวแทนทักษิณผู้พ่อของเขาหรอกครับ เพียงแต่ผมเห็นว่ายังเป็นเด็กเป็นเล็กอยู่เท่านั้นเอง การจะส่งคน ให้มาเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันก็เหมือนกับพรรคเพื่อไทยและครอบครัวทักษิณเนี่ยกำลังดูถูกดูแคลนประชาชนมากไปหน่อย นึกจะส่งหมูหมาหรือใครก็ได้ ให้มาเลือกมาเป็นนายกรัฐมนตรีประชาชนก็จะเลือกหมดเอาอย่างนั้นแหละครับ อย่าลืมนะครับนี่มันพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแล้วนะครับรถไฟฟ้าในกรุงเทพเนี่ยมีสิบสองสายเข้าไปแล้วนะคนเฒ่าคนแก่คนพิการคนด้อยโอกาสนายกประยุทธ์เนี่ยมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโอนเงินให้ทุกเดือนครับโดยที่ไม่มีหัวคะแนนคอยชักหัวคิวเลยแม้แต่บาทเดียว ไม่เหมือนกับ ไอติมยุคทักษิณจำได้ใช่ไหมครับ กว่าจะถึงปากชาวบ้านเนี่ยเหลือแค่ไม้เสียบเอาไว้ให้เลียแค่นั้นแหละครับ ยุคลุงตู่นี่ชนชาวพรุ่งนี้รวยไม่ต้องถูกโกงราคาหวยใบละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท เพราะว่าสามารถซื้อลอตเตอรี่ใบละแปดสิบบาทผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้แล้วด้วยนะครับเรียกว่ายุคพลเอกประยุทธ์บริหารเนี่ยประชาชนตาสว่างกันซะเป็นส่วนมากแล้วไปเหนือไปใต้ไปอีสานเดี๋ยวนี้งงเต็กแล้วครับ ที่งงเนี่ยก็เพราะว่าถนนทั้งบนดินลอยฟ้ามันก่ายกันจนจำทางกลับบ้านไม่ถูกเอาอย่างนั้นเลยนะครับ รถไฟนี่ก็เหมือนกันรถไฟเนี่ยสายที่คนภาคเหนือเขาฝันแล้วก็ไม่เคยเป็นจริงมาเลยมาร่วมร้อยปีแล้ว ว่าจะมีได้ก็ในยุคลุงตู่ลงมือทำให้แล้วนี่แหละครับนั่นคือรถไฟจากเด่นชัยไปลำปางแยกไปแพร่ไปพะเยาไปเชียงรายแล้วก็ไปจบที่เชียงของโอ้ธัมโมสังโฆครับ ทักษิณเนี่ยโม้ได้ แต่ลุงตู่ทำได้แล้วก็ลงมือทำไปแล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมจึงเมตตาอุ๊งอิ๊งนะครับ เมตตาที่ไม่อยากให้ตกเป็นเหยื่อการเมืองสังเวยผู้เป็นพ่อถ้าเป็นนายกรัฐมนตรีจริงๆเนี่ย ก็คงจะเป็นได้แค่เจวิตที่รอวันถูกรื้อโยนทิ้งทำได้ก็อย่างเดียวเท่านั้นเองก็คือเดินตามหลังพระ พาพ่อกลับบ้าน อันนี้ตีความมาเองนะครับว่าแปลว่าอะไรเพราะฉะนั้นเชื่อผมนะครับ ถ้าเกิดฟ้าส่ง มาเกิดให้เป็นนายกรัฐมนตรีหญิงของตระกูลชินวัตรจริงแล้วก็ ยังไม่ถึงเวลาตอนนี้ไม่ใช่เวลานี้ตอนนี้เนี่ยถอยหลังกลับไปเป็นหัวหน้าครอบครัวที่บ้านจริงๆจะดีกว่านะครับทำหน้าที่ภรรยาปรนนิบัติสามีไปทำหน้าที่เป็นแม่เลี้ยงลูกอ่อนอบรมสั่งสอนลูกโตขึ้นเนี่ยลูกต้องรู้คุณแผ่นดินนะรู้คุณสถาบันพระมหากษัตริย์นะอย่าไปโกงบ้านกินเมืองเหมือนคุณตาแล้วก็คุณอาหญิงสัมภเวสีที่ทำมาแบบนี้ก่อนนะอุ๊งอิ๊งเอ้ย พอถึงเวลาฟ้ากำหนดแล้วเนี่ยนะครับทุกอย่างมันก็ต้องหลีกให้เข้าสู่เส้นทางที่ฟ้ากำหนดเอาไว้เองแหละครับตอนนี้อย่ารีบชิงสุกก่อนหามนะครับเดี๋ยวจะถูกหามลงเหวซะก่อนนะครับ การเมืองนะมันไม่ง่ายแล้วมันก็ไม่ได้สวยงามอย่างที่เขาตะลุ่งตุ้งแช่เห็นกันนะครับ ของจริงมันโหดร้ายครับถึงเวลาเผชิญเนี่ยจะอ้างหญิงก็ไม่ได้อ้างชายก็ไม่ดีหรือว่าจะอ้างว่าหนูไม่รู้เขาหลอกให้หนูมามันไม่ได้นะครับแล้วก็จะใช้เป็นแต้มต่อก็ไม่ได้เหมือนกันเชื่อชราชนคนนี้จ้ะครับคำว่าชราชนเนี่ยคุณเปลวหมายถึงคนที่อายุมากนะครับคำว่าชราชน คุณเปลวบอกต่อครับบอกว่าอย่าเข้าใจผิดนะ อย่าเข้าใจผิดคิดว่ามีหมาเลี้ยงเอาไว้เป็นคอกเป็นฝูงแล้วมันจะช่วยได้ ก็ลองคิดดูก็แล้วกันถ้าช่วยได้เนี่ยก็ดูพ่อกับอาเป็นอุทาหรณ์ก็แล้วกัน ทั้ง power bank เอ่ยทั้งแบงค์แจกข้าวจำนำมากมายขนาดไหน แล้วมีหมาสักตัวหนึ่งไหมครับที่จะช่วยได้ไหมอ่ะมีไหมล่ะครับ โอลิมปิกนี่แข่งกันไปสามครั้งสี่ครั้งเข้าไปแล้วนะครับพ่อก็ยังกลับบ้านไม่ได้ส่วนอาปูที่ช่วยหนีออกทางช่องหมาลอดนั่นนะ นั่นก็หมาจริงๆแต่เป็นหมาตานะครับตอนนี้ก็กลับเข้ามาจอตำแหน่งนายพลอยู่มารอมารออยู่แล้ว ตำรวจเนาะตำรวจ เห็นนักข่าวเข้าไปไล่ต้อนถามนายกประยุทธ์เมื่อวานนี้ว่าคุณพีรพันธ์คนของท่านเนี่ยไปตั้งพรรครวมไทยสร้างชาติแบบนี้เนี่ย ตกลงว่าท่านนายกเนี่ย ท่านจะไปเป็นนายกบัญชีเลือกตั้งของพรรคการเมืองไหนกันแน่นี่นักข่าวก็ไปถามนะครับ พลังประชารัฐเหมือนเดิมหรือว่าจะให้เป็นของพรรครวมไทยสร้างชาติของคุณพีรพันธ์ นี่เป็นคำถาม ฟังดูแล้วเนี่ยเอาอย่างนี้ครับ ถามก็เหมือนไม่ถามคือไม่ต้องถามก็ได้ ง่ายๆครับพลเอกประยุทธ์เนี่ย ตอนนี้เป็นนายก รัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐอยู่ แล้วจะให้ท่านตอบยังไงล่ะครับ จะตอบว่าไปเป็นนายกรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาติ อย่างนั้นเหรอครับ ความจริงแล้วเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าพลเอกประยุทธ์จะเป็นนายกรัฐมนตรีต่ออีกสักสมัยหนึ่งจากการเลือกตั้งปีหน้าคือปีหกหกเนี่ยนะครับก็ไม่จำเป็นแล้วครับว่าจะต้องโดดไปมีชื่อในบัญชีเลือกตั้งพรรคนั้นบัญชีเลือกตั้งพรรคนี้ไม่จำเป็นแล้วครับ เป็นอยู่ที่บัญชีพลังประชารัฐนี่แหละครับเพราะว่าขืนโดดไปพรรคอื่นเนี่ยเดี๋ยวจะเสียคนเอานะครับ อะไรไม่สำคัญหรอกมาสำคัญตอนผลการเลือกตั้งที่ออกมาแล้วฝ่ายไหนจะมีสสรวมกันเป็นเสียงข้างมากได้ก่อนไปอยู่ในฐานะฝ่ายที่มีสิทธิ์จัดตั้งรัฐบาลตรงนั้นต่างหากที่สำคัญกว่า และแต่ละพรรคที่รวมเป็นเสียงข้างมากเนี่ยก็ไปตกลงกันสิครับ ว่าจะยกให้ใครเนี่ยเสนอเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วให้สมาชิกรัฐสภาเขาโหวตกัน ผมสมมุติอย่างนี้ สมมุติว่า ภูมิใจไทย ประชาธิปัตย์รวมพลังชาติไทยพัฒนาพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติทั้งหมดเนี่ย ไปรวมเสียงกันแล้วได้เกินครึ่งนะครับถึงแม้ว่าพลังประชารัฐจะมีสสน้อยกว่าเขาเพื่อนเลยก็ตามแต่พรรคที่รวมกันเหล่านี้เขาพอใจที่จะเสนอให้พลเอกประยุทธ์ทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีต่ออีกสมัยหนึ่งแล้วก็พร้อมใจกันเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์ต่อรัฐสภา มันก็ทำได้เหมือนกันนี่ครับ ไม่จำเป็นแล้วครับที่ต้องพลังประชารัฐเท่านั้นได้เสียงข้างมากในการเลือกตั้งเสมอไปไม่จำเป็นครับเรื่องนี้เนี่ยมันอยู่ที่ใจยอมรับกันต่างหาก เพราะฉะนั้นแฟนนานุแฟนไม่ต้องไปสนใจหรอกครับว่านายกจะสังกัดพรรคไหนเลือกให้ฝ่ายเผด็จการปราบโจรเนี่ยเข้ามาให้มากกว่าฝ่ายโจรประชาธิปไตยเท่านั้นเป็นใช้ได้ครับ และลืมอะไรก็ลืมได้แต่ห้ามลืมหนึ่งเก้าอี้ของ ลุงป้อมของผมก็แล้วกันนะครับห้ามลืมครับ